ไม่น่าใช่น้องโอทามะ ผมมั่นใจเลยยากมากหุ้ยจินเบย์เหรอ ว้ายดำแรกแตกเลยอีดอกทองอุ้ยกระเทยแตกเลยค่ะคุณเขอ คาบูบัลลี่ ครับเกเต้กลับมากับ PDN เจ้าเกลราเดิมเรื่องของ One Piece Bounty Rush นะครับผมนะกับ 3,500 เพชรตอนนี้คือครั้งที่แล้วได้ทำการเปิดไปเรื่องของฮารุกิจิโอเนชิมะกับแฟรงกี้โอเนชิมะที่เป็นสายวิ่งมาแบบแว้นรถบลึ้ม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 โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับผมนะครั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องของน้องที่อยู่ วาโนะนะครับผมนะตัววาโนะคนนี้เป็นตัวละคร4ดาวครับผมนะกับน้องหมานะครับผมไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือน้องโอทามะจังเหมือนกันนะครับผมนะเป็นเรื่องของโอทามะกับโคมาจิโยะนั่นเองครับผมก็คือน้องหมานะผมขออนุญาตเรียกน้องหมาแล้วกันผมชอบจำชื่อตัวนี้ผิดนะไอโคมาจิโยะหรือโคมาจิโยโคมาจิโยเนี่ยนะครับผมนะ ก็คือ step 1 step 2บอกได้เลยว่าเป็น 1% นะครับ step 3 14 20% step 5คือ 100% การันตี1ตัวแน่นอนนะครับผมนะส่วนกาชาปกติเนี่ยถ้าหากว่ากดจริงถามว่าผมจะกดต่อไหมถ้าหากผมกดกาชา step หมด ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มกันครับผมนะเราอยู่กันที่นี่เลยครับผมเจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของ zombie-rush.net ครับผมนะ พูดได้เลยว่าเป็นร้านสุ่มรหัสเกมโนเกีย 100% ใครสนใจอยากจะสุ่มเป็นเรื่องของรหัสดองเกมวันพีปฏิรัตนะครับผมนะเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทมีโอกาสเกลือนะครับผมนะมาสุ่มได้เลยนะมีทั้งบีเว็บโซด้วยแล้วบาลีเจนกับแบ็คโคเวอร์เอ็มไลท์ออฟเดอะวิสัทคิงด้วยนะนี้โอเคที่รัก
อืม
ช่วยยังไง
ว่า
สร้างลิงก์ซองให้1,000อย่าลืมเติม
คืนเมื่อไหร่
ยืมก่อนยังเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนคืนแล้วกัน
อะไรเขาสร้างให้นะ
โอเคที่รัก
อืม
อันนั้นโทรศัพท์กูไม่ใช่เหรอ
ก็บัญชีกูก็สร้างซองให้มึงไง
ก็คือ เอาตังกู
เออ
โอนให้หนู
ใช่
แล้วก็สร้างซอง
เออก็มึงบอกว่าอะไรสร้างซองเมื่อกี้บอกว่าตังกู
เอาตังหนูนั่นแหละที่รัก ตังพี่มันเหลือแค่800
ฮะ
ตังพี่มันเหลือแค่800
ไม่เป็นไร
อ๋อมันก็เอา800กูหมดเลยเหรอโอ้ยเหี้ย
ใช่
มันก็ใจดีกับกูน้อยฮะ
เท่าไหร่นะ1,000เหรอ
เอาล่ะตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะกับลิงก์ซองอ่างเปาของน้องปัชครับผมนะยังไม่มา <laughs> เติมเงินไปครับผมนะ ยัดลิงก์ซองไปครับผมนะสิ่งกันดูลิงก์ซองเก่าผมดิ ที่ผมเคยเติม <laughs> เด็กคนนี้เนี่ยก็ผมนะไอ้ที่ได้เติมตังเก่งนะเติมแบบพวกเติมกงเติมเกมมันเติมอะไรเยอะคือมันเป็นความสุขทางใจเนาะผมพูดตรงๆนะครับอันนี้ผมชอบไอ้เรื่องความชอบเนี่ยผมพูดไปเป็นล้านรอบได้แหละว่าแบบเราชอบแต่งรถบางคนก็ชอบแต่งรถก็ไปแต่งรถใช่ไหมบางคนชอบเติมเกมเติมแล้วมีความสุขอย่างเช่นแบบเล่นเกมแนวเก็บเวลแล้วแบบเติมครั้งแรก35 บาทได้ของเทพอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีแล้วแค่นั้นนะครับเราแบบเราได้ก้าวไปข้างหน้า ได้เร็วกว่าคนอื่น1ก้าว นะครับผมนะ เหมือนการซื้อรหัสดองเนี่ยมันก็เราก็ได้ก้าวไป1ก้าวเหมือนกันนะครับอันนี้โอเคเราสุ่มไปเลยครับผมนะ50 บาทไปดูจะได้หรือเปล่าครับผมนะสุ่มเข้ามาเฮ้ย กูสุ่ม50ทีเหรอเอ้า ไอสัตว์ได้รหัสไอเหี้ยกูสุ่มไป500เอ้ยได้2รหัสไอสัตว์ตึงอยู่ว่ะกูอยากสุ่มแค่5ทีครับผมถ้ากูสุ่ม5ทีได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย แค่120 บาทได้1รหัส ไอ้เหี้ยอย่าง top อ่ะ กู top form สัตว์อ่ะครับผมที่รักเอามาอีก100ไง เร็วเร็วเร็วอีก100สร้างซองมาอีก100นึงก็คือผมเท่ากับว่าผมจะได้4รหัสเลยก็คือกูคุ้มนะ ทั้งหมดที่ผมเสียไปก็คือ1,100 4รหัสนะครับผมนะ ถ้าหากว่าลองวิเคราะห์แล้วนะลองวิเคราะห์ง่ายๆใช่ไหม ก็คือ1100หาร4รหัสละ275เดี๋ยวมาดูกันว่า275เนี่ยจะได้ 5,000 เพชรทั้งหมดกี่รหัสกันนะครับผมนะ ไปทำการเติมเงินเหมือนเดิมครับผมนะยัดหน้าเข้าไปครับไปรุ่น ซิกดีฮังโบเข้าไปครับผม600มาแล้ว ไปอีก2ทีครับผมนะ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งได้นิกะนะสุ่มแบบสดๆร้อนๆเมื่อกี้ครับผมนะได้เทพเจ้านิเกมา1นะครับผมนะกูช็อกมากเลยเอาจริงๆนะครับผมนะ จากใจจริงเลยจ้ะที่รักจ๋า ก็คือมีทั้งหมด2ระบบด้วยกันนะครับผมนะเป็นเรื่องของ Android ข้างบนเนี่ยคือเป็น Google Play เป็น Android นะถ้าหากว่าใครเป็น iOS ก็เป็น Apple Store นะครับผมนะคือเริ่มต้นเพียง10 บาทอย่างที่เห็นไปนะผมสุ่ม500 บาทผมได้2รหัสใช้ได้ <laughs> คือใช้ได้ไม่ได้เรายังพูดไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปดูข้างในอีกทีใช่ไหม <laughs> นะครับผมนะต้องไปดูอีกทีว่ากูจะเกลือไหมนะครับผมนะโอเคมาป่าห้องมาโอทามะยังนะครับผมนะเป็นเรื่องของสายวิ่งสีน้ำเงินนะโอ้โหอ๋อน้องคือขี่หมานะออกกินคิบินะคิบิดังโง่เสร็จแล้วก็แบบ วิ่งเงี้ย เข้าท่านะครับผมนะดาบแรกถ้าหากว่า step 1 step 2เนี่ย กดมาแล้วแบบเป็นสมบัติทองแล้วได้โอทามะเลยคือว่าดวง bug มากนะครับผมนะอุ้ย ขอแค่เป็นธงแดงอย่างนี้แล้ว32หรือเปล่าหู27 GR ยังพอได้ลุ้นครับผมนะถ้าเป็นภูทองก็พอได้ลุ้นอีกหนึ่งโป้งเข้ามาครับผมนะมา ไม่น่าใช่น้องโอทามะผมมั่นใจเลยยากมากหุ้ยจินเบย์เหรอ ว้ายดาบแรกแตกเลยอีดอกทองอุ้ยกระเทยแตกเลยค่ะคุณเขอโง่คุณขา อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องน่ารักอ่ะเอ็มบางนั่งนี่จิมันจะโหน่ารักชิบหายเลยดิ น้องก็ถามว่านั่งสารเหมือนกันนะโดนแบบเขาเรียกว่าโดนจับไปด้วยนะยังเด็กอ่ะยังเด็กต้องมาเจออะไรอย่างนั้นอ่ะนะครับผมนะ ซึ่งอาจารย์โอดะเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากนะ ในการแบบทำให้เราแบบ ติดได้ขนาดนี้นะครับผมนะพี่ชายผมเนี่ยพี่เผานะครับเขาได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็ได้ไปคุยกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเว้ย แล้วแบบคุยกันแบบสนทนาผ่าน Google Translate ใช่ไหมพี่ผมก็ คุยกันเรื่องวันพีซเนี่ยมันถูกคอทีนี้ปุ๊บคนญี่ปุ่นพูดว่าไงรู้ไหม คนญี่ปุ่นบอกว่า วันพีซอ่ะ ไม่ใช่อนิเมะ วันพีซคือวันพีซ ไอ้เหี้ยดูขนดิ ขนกูลุกเลยสัตว์จริงๆแม่งคือเป็นประโยคที่ไอ้ที่จริงนะวันพีซมันไม่ใช่แค่วันพีซมันคืออนิวันพีซเอ้ยวันพีซไม่ใช่อนิเมะ แต่วันพีซคือวันพีซไอ้เหี้ยขนลุกเนี่ยขนลุกอยู่แล้ว ประโยคนี้นะ นะครับผมนะ27 GR สมบัติทองทองทองครับผมนะแล้วเป็นภูสีเกียกระฮักมาครับผมนะเรียบร้อยโอ้โห ไอ้เหี้ยภูขนาดว่า step 3ยังมาอีกหนึ่ง step 4มาอีกหนึ่งไหมอะ step 4ถ้ามาโอ้โห step 4ไม่มาครับผมนะเฮ้ย เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ยแล้วก็ล็อกเอเนจีกบอล เดี๋ยวขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย งงชิบหายก็ผมนะโอ้32จานธงแดงก็ผมกระโดดมาปักธงชัยมันไปแล้วดึงมาโป้งเข้ามาเป็นภูแดงซึมเข้ามาโอ้โหลูฟี่ครับผมนะ แม่งแล้วไอ้รหัสนี้คือผมเป็นรหัสที่ผมดองมาแล้วก็สุ่มเป็นตู้ไอ้ตู้10อะตู้10เพชรอะผมสุ่มมาไง แม่งก็เลยมีแบบมีโอเด้งด้วยมีพวกไอ้ตัวละครแบบ10เพชรตัวละคร4ดาวเยอะๆเลยครับผมอันนี้คือได้โอทามะ1ตัวแน่นอนนะแล้วก็ได้สายโล่1ตัวคือตัวอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โหโอ้ยชาร์ลอตโอเว่นครับผมนะ แม่งสุดจัดครับผมนะโอเว่นโป้งเข้ามาโอ้ยโอทามะ2ตัวเอาดิ ดีถ้าหากว่าหมดแบบ2ราวเลยนะแล้วได้โอทามะแบบเวล100นะคือดวงดีมากเนี่ย85ขาดโอทามะอีกแค่3ตัวนะถ้าได้อีก3ตัวคือ100เลยเอาจริงแล้วไปแจกรหัสกันเลยครับผมนะ นะ โอ้โห32 GR แต่ธงดำนะขอค่าพระภูทองมีลุ้นอยู่ภูดำจบละกูว่านะครับผมนะ อย่าลืมมีแจกรหัสนะคลิปนี้มีแจกรหัสเหมือนเดิมครับผมนะ มา ไป step 2กับภูโอ้โห ธงดำครับผมนะจะบอกว่าธงนะจะเรียกว่าธงอะไรธงอะไร พูดผิดนะครับผมนะเป็นภูสีทองหรือเปล่าถ้าภูทองมีลุ้นอยู่ภูแดงนี้น่าจะยากนะครับผมนะเป็นสายหมัดมาครับผมนะ แล้วหมัดอย่างนี้เป็นหุยเชี่ยฟาเดอร์เดเคน ที่ผมเดินไปไม่ใช่อะไรนะผมไปเอารองเท้านะครับผมรองเท้าแม่งหลุดนะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะกูถามโอ้ฟอนเดอร์เคแม่งปามีดแม่งเล่นยากเลยตัวเนี้ยผมมันจะมีช่วงนี้บทมันออกมาใหม่ใช่ไหมตอนกาชามนุษย์เงือกอ่ะผมฝึกเล่นอยู่พักหนึ่งอ่ะแม่งปามีดแม่งปายากมากเลยนะมันแบบคือมันกะระยะเก่งๆเลยอ่ะกะระยะแบบเว้นไว้เยอะๆเลยอ่ะตัวเนี้ย แต่แม่งตามเวลามันตีใครแล้วปึ๊บปามีดแล้วแม่งตามมีดแม่งตามเว้ย โคตรโหดเลย แบบปาขวานยัดใส่ใครขวานแม่งตามแม่งโหดนะเนี่ยเจ๋ง แล้วก็เป็นข้ามไปครับโผล่เข้ามา โอ้ยโอทามามาอีก190ที่รักเอ้ย ขอ step 4ขออีกตัวหนึ่งอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะถ้าได้อีกตัวนึงนะจริงๆ โอ้โห สมบัติทองอย่าพึ่งสองข้าประโยคอย่าพึ่งนะศพโหดำอย่างนี้แทบจบครับแต่32 GR นะ คือสมบัติทอง32 GR ภูดำแล้วก็ธงดำนะครับ ยากผมพูดแค่นี้แหละโอ้โหอาลองจริงด้วย อาลองแห่งอาลองปาร์คเวล90ไปแล้วนะครับผมนะมา สุดท้ายโอกาสก็คือต้องได้2ตัวเท่านั้นอะโดยที่เราจะไม่ต้องเสียเศษเลยคือไอ้รหัสเนี้ยที่ผมดองไว้มันมีอยู่ประมาณ 1,700 เศษนะครับผมนะโอ้โหกินนิ่มครับผมอย่างนี้ข้ามไป โดเข้าไปเรียบร้อยครับผมนะเอา95ไปดิวัยรุ่น เยี่ยม ใช้คำนี้ว่าเยี่ยมได้เลยครับผมนะโอเค ก็คือผมขออนุญาตยัดโอทามะเลยแล้วกันมันเป็นสิ่งถามว่าถูกต้องไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าบางมันควรไหมมันก็แล้วแต่คนนะผมมองว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบอยากจะเล่นโอทามะเวล100อยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องกดให้ถึงขั้นนี้นะกดแบบ step แรกแล้วได้โอทามะเก็บไว้ก็พอนะหรือไม่จำเป็นต้องกดเลยก็ได้นะครับผมนะเอาตัวที่แบบว่าเราชอบหรือแบบเฮ้ยเราดู skill ตัวนี้แล้วเราแม่งแบบแม่งเป็นแบบ meta ของอันนั้นได้อย่างเงี้ยของ season นั้นได้เราก็กดเก็บไว้ได้ เอาจริงไม่จำเป็นต้องแบบว่าแม่งมี legend มาก็กดหมดมี step กาชา step มากดหมดมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับผมนะ เราแค่เอาแค่ตัวที่แบบว่าเราชอบอะไรเงี้ยพอหรือจะรอ EX ก็ได้อย่างที่เห็นไปนะครับไอ้คิงใช่ไหมล่ะคิงถอดหน้ากากอะไอ้เชี่ยมันเป็น legend ที่เหี้ยมากเลยนะเป็น legend อีกตัวละครหนึ่งที่โหดมากๆโหดแบบโหดเกินนะครับใช้คำว่าโหดเกินนะครับผมนะ ก็ฆ่าได้หมดอ่ะ EX แม่งก็ตีตายหมดนะครับผมนะอันนี้เจ๋งจริง นะครับผมนะมันแบบเป็นแค่ legend เนาะอย่างแค่คิงตัวนั้นก็เล่นได้คิงวิ่งก็ยังเล่นได้นะแม่งแบบแม่งวิ่งโหดชิบหายแม่งแล่นแบบหูร่อน เร็วชิบหายนะผมนะ เอาตรง เดือดนะครับผมนะโอเครหัสแรกที่เรากดมานะครับผมทั้งหมด300
ワンピースバウンティーラッシュ。
ไม่ใช่300นะครับผมนะรหัสแรกที่เรากดมา250นะที่สุ่ม10 บาทมาดาวแรกมาครับผมอุ้ย 4,700 ชี้ได้เรื่องนะ 4,700แล้วมาดูกันนะผมนะ อู้500เศษเอาเรื่องอยู่ครับผมนะใช้ได้ใช้คำว่าใช้ได้แล้วกันเนาะอันเนี้ย นะมันก็คุ้มอะเพราะว่ามันจะ 5,000 อยู่แล้วนะครับผมนะ เข้ามาเขาบอกว่ามีโอกาสได้แค่ 3,000 ถึง 5,000 แต่ได้ 4,000 นะครับผมนะถือว่าตึงนะผมว่า โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยอันเนี้ยใครได้ไปเม้นบอกหน่อยละกันนะเป็น Android นะใครเป็น iOS ก็ไม่ต้องเข้านะครับผมนะให้คนที่เขาเป็น Android เล่นละกันนะครับผมคือ iOS อะแบบ คนรวยอะพวกคนรวยใช้กันนะ <laughs> และรหัสที่2ของเรา
ワンピースバウンティーラッシュ。カーカッカー。
ใครว่ามันพูดกักกักกาเฮ้ยรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ใครที่ดูพรีเมียร์อยู่อะคอมเมนต์บอกหน่อยวงเข้ามารหัสที่2คือ 5,000 เพชร โอเคเยี่ยมครับผมนะถือว่าตึงอยู่นะ5,000 เพชรอ่ะ โอเคมารับเอาเองนะตรงนี้นะครับผมนะโอเคไปดูตัวละครกันมีกี่ตัวโอ้ย1,600เศษไอ้ที่แทบกรี๊ดแต่ไม่ทันนะกูกรี๊ดไปแล้วครับผมนะเป็นเรื่องของปู่เฮียวมาครับผมนะวิต้าใช่ไหมดับบุพาวิต้ามาและโคลามา เหมือนจะไม่ค่อยมีตัวตึงนะสเน็กแมนนะได้เรื่องอยู่ครับผมนะอุซปงครับผมนะโอ้โหโอนงชิมะครับผมนะอ่ะใช้ได้แล้วกันเนี่ยอุนติอ่ะอุนติก็พอเล่นได้นะคุณตรงอุนติพอเล่นได้ ถือว่าตึงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อันนี้โอ้ยเพชรทะลุอีกไอสัตว์เอ้ย1,600เศษนะใครได้ไปคือนิ่มเลยอ่ะอันนี้ว่ะถ้าใครได้นะ นิ่มอ่ะแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะถ้าได้และรหัสสุดท้ายครับผมนะมาครับก็คือได้ 4,701 ใช่ไหม 5,001 แล้วก็ โอ้ไอเนี้ยแม่งสุดไออันที่ได้ 1,600 เศษอ่ะผมยังอยากได้เลยยังอยากเก็บไว้เลยเอาจริง นะครับผมนะ มันเยอะเกินอ่ะเศษแม่งแบบว่าพร้อมปั้นชิบหายอ่ะถ้า control ดีๆสมมติใครได้ไปแล้วเอาไปเล่นแบบปั้น EX ใช่ป่ะ แบบกด EX ได้วันที่20 EX มาเงี้ยแล้วกดได้ EX แล้วก็ยัดเศษโอ้โห เพชรเหลือเติมไม่ใช่ดองไว้ EX ตัวต่อไปยาวๆครับผมนะ พูดตรงครับวันนี้ 4,500 โอเคตึงครับผมนะเยี่ยมครับ 4,500 มี450เศษโอ้โหตึงอีกแล้ว เอาจริง ซึ่งใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยเด้อนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับว่า ได้รับนะครับผมนะสิ่งสำคัญเลยต้องขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับโดนจบและเจอกันข้างหน้าครั้งนี้จากลาก่อนกับ Paedudnam เจ้าเกลเวลาเดิมครับผมนะเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นหมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยละเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย The sauce Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and macaroni, chili with my homie. Chicken wing, chicken wing, hot dog and macaroni, hot dog and macaroni, chili with my homie. Oh, we are so, we are so, so in the many man, oh the more no. We We are is gonna in the many back.